เฮ้ยทุกคนครับหลังจากที่ Bathtub Toilet Tower Defense เนี่ยได้ปิดทำการอัปเดตไปสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นวัน HALLOWEEN นะครับทุกคนครับโอ้โหเป็นช่วงเดือนตุลาคมนะครับทุกคนครับโอเคนะทุกคนครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับโอ้ยทุกคนดูสิ โอ้โหทุกอย่างเป็น HALLOWEEN ไปหมดเลยนะฮะโอ้โห trade อีกแล้ว คือแบบเขาตกแต่งด้วยอ่างจากุชี่นะครับที่ลายล้อมไปด้วยน้ำอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าถ้ากินไปตายแน่ๆนะ คือตรงนี้แบบมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นฟักทอง HALLOWEEN ในตรงนี้ด้วยนะครับโอ้โหผมชอบธีมเขามากเลยครับสื่อให้เห็นเลยว่ามันเป็นวัน HALLOWEEN เนาะทุกคนโอ้โหโคตรเท่อะทุกคนนะ โอเค ส่วน summon ตรงนี้นะ โอ้ summon ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีตัวละครอัปเดตเข้ามาหรือเปล่าเนาะ อันนี้เขาก็ทางเกมไม่ได้บอกเนาะว่ามันมีตัวละครอะไรเข้ามาหรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มีอะไรเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ที่อัปเดตเข้ามาเนาะที่ผมเห็นตรงนี้เลยก็คือ Trading Plaza นะครับ จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าสำหรับคนที่อยากจะไปเข้าไปเทรด อยากจะเข้าไปแลกเปลี่ยนตัวละครเนาะ ก็สามารถเข้าไปที่ Trading Plaza ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับว่ามันจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ โอเคครับทุกคนครับพอเราเข้ามาใน Trading Plaza เนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โห คือจับ map เดิมเอาไว้อย่างนี้เลยนะฮะรู้สึกว่าเขาจะเอา shop ตรงนี้ออกด้วยนะครับใน Trading Plaza เนาะใน Trading Plaza สุ่มได้ไหมอ๋อสุ่มไม่ได้โอ้โหชิลเกินคือจับ map มาวางเลยนะครับทุกคนครับโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับก็สามารถมาเทรดกันได้นะครับคนก็จะประกาศหาของนะครับอย่างนี้เลยนะใครที่อยากมาเทรดตัวมีตัวระดับ mythic อยากได้ตัวนู้นตัวนี้ก็สามารถเข้ามาเทรดกันได้นะครับทุกคนครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่ล็อบบี้หลักก่อนละกันเนาะ โอเคในส่วนของกระเป๋าเนาะก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตเข้ามานะทุกคน shop นะครับก็เหมือนเดิมนะครับระดับ Limited นะครับ Engineer ก็เหมือนเดิมฮะเดี๋ยวนะคูณ 2 มันเอาสรุปราคาไหนกันแน่ ตอนแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับตั้งแต่คูณ 2 เข้ามารู้สึกมัน 499 รอบที่ 2 ผมไม่แน่ใจ 99 Robux หรือ 50 Robux นี่แหละทำไมอัปเดตมาครั้งนี้ทำไมมัน 199 Robux นะสรุปมาราคาไหนกันแน่เนี่ยนะครับอ่ะ lucky คูณ 2 299 นะโอเคไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมนะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคืออัปเกรดมาเป็นแค่เรื่องของ HALLOWEEN นะครับทุกคนเนาะเราก็จะมีเรื่องของราคาคูณ2เนาะทุกคน อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเขาก็ได้อัปเดตตรง หน้าเมนูนะครับตรงนี้ด้วยนะครับโอเคเปลี่ยนใหม่หมดเลย นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับโอเคนะครับอัปเดตก็มีประมาณนี้วัน HALLOWEEN นะครับก็ได้ตกแต่งของอะไรอย่างนี้นะครับเอาธีม HALLOWEEN เข้ามาเนาะเรามาดูกันว่านอกจากว่าในล็อบบี้เนี่ยเขายังมีการตกแต่งเรื่องของวัน HALLOWEEN นะครับเราไปดูกันว่าใน map ที่เราเล่นเนี่ยเขาจะตกแต่งภายใน map หรือเปล่าโอ้โหพูดผิดพูดถูกนะฮะโอเคมาดูกันว่าเกมเขาจะเก็บรายละเอียดกันไหมนะครับโอ้ผมลืมเกือบลืมเอาตัวละครไปนะครับทุกคนผมเอาแค่ Camera Astronaut แล้วก็ อัปเกรด Titan Cameraman ไปก็พอแล้วมั้งนะทุกคนผมว่านะ ไปเลยดีกว่านะครับไป let's go man ผมยังไม่เคยเล่นโหมดนี้เลยนะทุกคน เป็นโหมดระดับ hard นะครับทุกคน อุ้ยเท่นะ เอาจริงโอเคผมขอตั้งตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ ตั้งเลย จัว จัวแล้วก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะว่า map นี้คือมืดมากนะครับ มืดมากๆเลยนะครับ คือมืดทึบไปเลยนะฮะ แทบจะมองไม่เห็นตัวละครเลยอะทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า map แบบนี้นะ ระดับ hard เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะ มันมืดอย่างนี้อยู่แล้วไหมนะครับ หรือว่ามันมืดเพราะว่ามันเป็นธีมวัน HALLOWEEN เนาะทุกคน โอเคนะครับ ระหว่างนี้เราก็ลองเล่นไปก่อนนะครับทุกคน ผมขอกด auto skip เลยดีกว่านะ โอเค อัปเกรด Astronaut บอกเลยว่าจริงๆ Astronaut ตัวเดียวก็เอาอยู่ทั้ง map แล้วนะผมว่าเนาะ เออ เป็นตัวที่อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวที่ดีสุดๆนะ เออ ราคาเริ่มต้นมันก็ 200 อ่ะ คือเริ่มเกมมาเราก็สามารถวาง Astronaut ได้เนาะทุกคน ชิลจัด toilet อวกาศนะครับ โอเคนะครับ ส่วนของเรื่องหน้าตาเกมนะครับ ก็เขาก็ได้บอกมาเนาะว่าฐานของเราเนี่ยเลือดเท่าไหร่ตอนนี้นะครับ เราไม่ต้องเดินไปดูไกลนะว่าแบบฐานเราแบบเลือดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ เราสามารถดูที่หน้าจอเราได้เลยนะครับเขาบอกไว้เลยว่าเลือดตอนนี้เรา 500/100 เนาะทุกคน แล้วก็เราอยู่wave ที่ 6 อัปเกรดไกลๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมเนาะ เราต้องทำการเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ เราถึงจะอัปเกรดได้ น่าจะมีประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ เรากลับไปหน้าล็อบบี้ดีกว่า let's go โอเคครับทุกคนครับ Bathtub Toilet Tower Defense เนาะที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเป็นวันของ HALLOWEEN นะครับก็มีประมาณนี้แหละนะครับจริงๆต้องบอกเลยว่ามันมีเสียงเพลงนะ เออแต่ผมมันจะเสียงดังเกินไปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เห็นไหมครับทุกคนจริงๆมันมีเสียงเพลงภายในเกมเนาะแต่ผมปิดไว้เฉยนะครับเพราะว่าเสียงมันดังมากนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ